ทุกคนเราเราเราร้องเป็นจังหวะลีดอย่าร้องเป็นจังหวะเพลงต้องร้องเป็นจังหวะลีด
ใช่
ใช่ เอออีจี้อยู่ไหนอะ แล้วให้มันแจ้งตบมือ
เออ แต่ทางนี้ปะ ตอนแรก ใคร
เอ้ย ขอโทษขอโทษ
อะไรวะ
ใช่ปะ ครับ ไป
เอออีจี้อยู่ไหน
เออไอ้
เพื่อนตั้งแต่แรกเลยปะ
ปราสาทได้หรอทั้งปราสาท
ปราสาททำมืออย่างกูเนี่ยมีปัญหากับอะไร
ทั้งปราสาทปราสิทธิ์
ปะสิ
วิทยาตึงตึงตึง เย้
เขาน่าจะ โอเคก็บอกแหละไม่มีใครบังคับ
เซนเตอร์
ทุกคนนะ
เอาไม่ใช่ตั้งแต่แรกวะพี่ว่า
ลงไม่ใช่
เออเดินมาแล้ว
ก็หนึ่งนะที่ที่นี่คือที่ไหนใครรู้บ้าง
ที่สร้างคนดีอยู่ที่ไหน
ที่โรงแรมความรู้อยู่คู่ไทย
ที่นี่ไงกำแพงแสนวิทยา
ห้าหก
ห้าหกเจ็ดแปดที่ที่นี่คือที่ไหนใครรู้บ้าง ที่ที่สร้างคนดีอยู่ที่ไหน ที่รวมแหล่งความรู้อยู่คู่ไทย ที่นี่ไงกำแพงแสนวิทยา นับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สัญลักษณ์
สั
สัญลักษณ์พระอาทิตย์กระจายแสงตึงตึงตึงเหนือกำแพงคงมั่นอันกว้างใหญ่ เปรียบเหมือนความรุ่งโรจน์โชติวิไล รุ่งเรือง
ไป
เยี่ยมยอดตลอดกาล
ไปไหนอะจบ
การเรียน
ไม่มี ตลอดกาลหนึ่งหนึ่งตึง
เอาใหม่เลยนะ
เอาใหม่
เอาใหม่เถอะ
สัญลักษณ์พระอาทิตย์กระจายแสง
อะไรสามารถไม่ได้สัญลักษณ์พี่ได้นับเฮ้ยร้องเฮ้ยนับเฮ้ย
เฮ้ยเขาห้าห้าห้าหกเจ็ด
แต่มันไม่มีความอาทิตย์ด้วย
สัญลักษณ์พระอาทิตย์ สัญลักษณ์พระอาทิตย์กระจายแสงตึงตึงตึง
เหนือกำแพง
คง
เหนือกำแพงคงมั่น
เหนือกำแพง
คงมั่นอันกว้างใหญ่
เหนือเหนือกำแพง
คงมั่นอันกว้างใหญ่
ตึงตึงตึง
เปรียบเหมือนความรุ่งโรจน์โชติวิไลตึงตึงตึงรุ่งเรืองไป
เยี่ยมยอดตลอดกาล ห้าหกเจ็ด
ตลอดกาล
เพลงนี้เลยว่ะอ่ะตัด
การแล้วก็เตรียมเครื่องมือใช่ปะ
ตลอดการเปลี่ยนทันเปล่า
ต้องรีบเข้าแล้วต้องลองต้องลองดูต้องลอง
ไม่แต่ว่าอะไรเปล่า
มา
ไหนตรงกลาง เท่ากันเปล่าไม่เท่า
ตึงซ้ายอีก
เท่ากันไหมระหว่างกระต่ายกับน้องแก้ม
แล้วฝั่งนี้นี่
center อยู่ก่อนนะ
ให้อยู่ตรงไหนตรงนี้ตรงนี้
ใช่น้องแก้มอยู่ที่เดิม
เออเนี่ยทำตีกลองตีโต๊ะก็ได้
น้องแก้มเหยียบไป
ตึงตึงตึง
นั่นแหละ สองก้มหน้าพยายามดู center เลย
ห้าหก
ห้าหกเจ็ดแปดที่ที่นี่คือที่ไหนใครรู้บ้าง ที่ที่สร้างคนดีอยู่ที่ไหน ที่รวมแหล่งความรู้อยู่คู่ไทย ที่นี่ไงกำแพงแสนวิทยาเฮ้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 
นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหก
ห้าหกเจ็ดแปดสัญลักษณ์พระอาทิตย์กระจายแสงตึงเหนือกำแพงคงมั่นอันกว้างใหญ่ตึงตึงตึงเปรียบเหมือนความรุ่งโรจน์โชติวิไลตึงตึงตึงรุ่งเรืองไปเยี่ยมยอดตลอดกาล
สอง ให้นับเซตนับเซตดีไหม
งั้นก็เป็นห้าหกเจ็ดแปด
เออตัดละไปห้าหกเจ็ดแปดไหมคะ
ห้า
หกเจ็ดเจ็ดแปด
ห้าหกห้าหก
เจ็ดแปดแปดขึ้นมามือไขว้หลัง เอาใหม่ไหม
ได้
ก็หอมอยู่นะเอาใหม่ไหม
ข้าวหอมอยู่ไหนวะ
ข้าวหอมอยู่นี่เอ้ย
ไม่ข้าวหอมอยู่ตรง
ข้าวหอมไม่ได้อยู่ตรงกลางฟางก็อยู่ตรงกลาง
แสดงว่ากระต่ายเราขยับเลยเหรอ
ใช่ใช่พี่เราอยู่ตรงนี้
ใช่โอเค
แล้วแต่ต้องตรงกับฟาง
เอาใหม่
เอาใหม่ ห้าหกเจ็ดแปดแล้วค่อยขึ้น แล้วขึ้นมามืออย่างนี้ เออลองตีท่านี้สิ ที่ที่นี่คือที่ไหนใครรู้บ้างตึก
ห้าหก
ห้าหกเจ็ดแปดที่ที่นี่คือที่ไหนใครรู้บ้าง ที่ที่สร้างคนดีอยู่ที่ไหน ที่รวมแหล่งความรู้อยู่คู่ไทย ที่นี่ไงกำแพงแสนวิทยาเฮ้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  นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหก
ห้าหกเจ็ดแปดสัญลักษณ์พระอาทิตย์กระจายแสง เหนือกำแพงคงมั่นอันกว้างใหญ่ เปรียบเหมือนความรุ่งโรจน์โชติวิไลตึงรุ่งเรืองไปเยี่ยมยอดตลอดกาลห้าหกเจ็ดแปด
ทำไมซ้อน โซนซ้อน
ไม่ต้องสอนนี่เพราะเขาหอมอยู่ตรงเนี้ย หรือมันต้องไม่สอน
ขยับแล้ว
เอ้ยโซนซ้อนหรือไม่ซ้อน
ไม่ซ้อน
งั้น
ข้างคู่ใคร ฟัง
ผู้พลอย
พลอยอยู่ไหนระหว่างใคร
พลอยอยู่ระหว่างเจเน็ตกับจักรินแต่ว่าฟางต้องอยู่ระหว่างใบเฟิร์นกับกระต่าย
อ๋อ
ใบเฟิร์นกับกระต่ายเท่ากันปะนะ เท่ากันไหมนะ
เฟิร์นต้องออกอยู่เท่านี้ไหมไม่เท่าไม่เท่าไม่เท่า
เป็นแถวหน้ากระดาน
มึงข้างหน้ามันห้าคนไม่ใช่หรอ
ข้างหน้ามีห้าคนเป็นแถวหน้ากระดาน
ก็ก็นั้นที่ข้าวหอมก็รวมกับกระต่ายก็เป็นห้าแล้ว
หรือจะหักมือไหมล่ะ
เดี๋ยวใบเฟิร์นต้องอยู่หน้ากระดานหรือว่าต้องแทรกลงมา
จริงๆแล้วใบเฟิร์นต้องอยู่หน้ากระดาน
เอาหน้ากระดานหน้ากระดานเพราะเดี๋ยวตรงเนี้ยที่หลังข้าวหอม มันจะกลายเป็นผง
ละออฟ้างเป็นไอ้นี่น่ะ
เออ
ใช่
สูงขึ้นมา
จะบังไหมถ้าแบบเนี้ย ก็อยู่ตรงนี้ ได้
ขึ้นมือพร้อม
พร้อม
สามสี่ อัญเชิญบทเพลงประจำสถาบัน
บทเพลงประจำสถาบัน
ห้าหก
ห้าหกเจ็ดแปดส่วนสูงริ้วทิวสวัยไฟลงลูก เรียงรายคู่สถาบันอันสูงส่ง แหล่งศึกษาวิชาการอันยืนยง ขึ้นชื่อของกำแพงแสนวิทยา สั่งสอนศิษย์อบรมบ่มนิสัย ให้ซึ้งในคุณธรรมแสนล้ำค่า ทั้งประสาทประสิทธิ์วิทยา ภายภาคหน้าอนาคตสดใสดี สีประจำเขียวขาวพาวสีสด ใช้กำหนดประจำโรงเรียนนี้ กำแพงแสนวิทยาสุภามี อักษรนี้กอพอปะย่อมา เขียวคือความอุดมสมบูรณ์ยิ่ง ความทุกสิ่งสรรสร้างอย่างเลอค่า ขาวคือความลำยองของโสภา บริสุทธิ์สะอาดตาอาอำไพ สัญลักษณ์พระอาทิตย์กระจายแสง เหนือกำแพงคงมั่นอันกว้างใหญ่ เปรียบแพงคงมั่นอันกว้างใหญ่ เปรียบเหมือนความรุ่งโรจน์โชติวิไล รุ่งเรืองไปเยี่ยมยอดตลอดกาล การเรียนดีกีฬาเด่นเห็นประจักษ์ ระเบียบ
ระเบียบ
หนักหนักสุดวิสัยในทุกด้าน ตึงตึงตึงกำแพงแสนวิทยาอาโอรานตึงตึงตึงยั่งยืนนานผู้ชาติไทยไทยชโยชโยชโย มึงพิมพ์แล้วส่งตัวไปก็ได้ เออจะได้ใครพูดหลังด้วย อีฟ้ามึงหันหน้ามองสิโง่
แล้วหัวจน
ไม่ไม่เจอตอนนี้มันน้องข้าวหอมนี่
ใช่ได้มีได้ไงก็นี่ไง
อ่ะสมมติอ่ะลองลอง
กูหลุดเลย
ไม่มึงงั้นเราต้องอยู่ช่องนี้ป้าไม่งั้นเราไม่มีซีนกูไม่ยอมนะ
มีโลกอยู่ตรงนี้คือตรงนี้เดียว
มีซีนเนี่ยหน้าเราต้องอยู่ช่องนี้ ช่องช่องไหลมึงก็ไปไหลอิงกับหัวเฟิร์นกูไปไหลอิงกับหัวกระต่าย เราไม่มีซีนไม่ได้
คือกูขำเดียวหัวจุ่ม
กูยังอยู่นะ มึงหันมามึงหันมามึงเอาหน้ามองกระจกสิ
เอาหน้ามองมึงก็มองหน้ากัน
เห็นบ้าบอกมึงมึงก็เอาหน้ามองกล้องสิโง่
เอาใหม่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ เดี๋ยว